สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูน้ำตาลยศสง่าครูตาลค่ะ สอนอยู่ประจำชั้นอนุบาล3/1โรงเรียนอนุบาลทับมาสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมานะคะ สัปดาห์นี้เราก็มาพบกันเป็นสัปดาห์ที่ 28 หน่วยการเรียนรู้เรื่องข้าวมหัศจรรย์ค่ะ ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะ ที่เรารับประทานกันมาตั้งแต่เด็กจนโตยันแก่เฒ่าเลยนะคะ ข้าวที่เราเห็นกันอยู่ทั่ว ๆ ไปนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 ชนิด 3 ประเภทนะคะ ก็อย่างเช่น ข้าวเปลือกนะคะ ข้าวสาร ข้าวเหนียวนะคะ และข้าวก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตและแข็งแรงนะคะ ชาวนาก็มีหน้าที่ปลูกข้าวให้เรากินนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับข้าวมหัศจรรย์พร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ เชิญค่ะ เรามาเรียนรู้ชนิดของข้าวกันนะคะ ข้าวมีหลายชนิด อย่างเช่นครูจะยกตัวอย่างข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวก็จะมีรูปร่างเป็นวงรี มีสีขาวขุ่น ข้าวสารค่ะ ข้าวสารก็มีรูปร่างเป็นวงรี และก็มีสีขาวนะคะ ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือข้าวเปลือก ข้าวเปลือกก็จะมีรูปร่างเป็นวงรี และก็จะมีเปลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่คือข้าว3ชนิดที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของต้นข้าวกันนะคะ ต้นข้าวก็จะมีใบยาวเรียว มีลักษณะคล้ายๆต้นหญ้าสีเขียวนะคะ แล้วมีลำต้นเป็นโพรงตรงกลาง แบ่งเป็นป้องๆ และเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะมีรวงข้าวออกตรงกลาง เป็นช่อๆนะคะ แล้วก็จะมีรากเป็นฝอยๆค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนในการปลูกข้าว การปลูกข้าวนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการไถนา การไถนาคือการทำดินให้ร่วนซุย และก็กำจัดวัชพืชให้ตายนะคะ เมื่อเราไถนาได้ 2-3 วันแล้วเนี่ย ก็จะมีการเตรียมพื้นนาให้เรียบร้อย เมื่อเตรียมพื้นนาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการหว่านเมล็ดข้าว หรือว่าปักดำข้าวอ่อนลงไปในแปลงนา หลังจากนั้นเราก็จะมีการดูแลด้วยการวิทน้ำเข้านา ใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชนะคะ พอต้นข้าวเจริญเติบโตออกรวง มาเป็นเมล็ดข้าวเปลือก พอข้าวสุกเต็มที่เราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็นำไปขายหรือว่านำไปเป็นอาหารรับประทานได้ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูอาหารที่ทำจากข้าวนะคะ ข้าวนะคะสามารถประกอบอาหารได้หลายอย่าง นอกจากนำมาหุงรับประทานแล้ว เรายังนำมาทำเป็นขนมได้อีกนะคะ อย่างเช่นข้าวต้มมัด ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวตู ข้าวหลาม และขนมนางเล็ดนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของข้าวนะคะ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยากมีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำๆค่ะ ข้าวฝ่าเราจะได้มาแต่ละเม็ดนะคะ ชาวนาเหน็ดเหนื่อยมากมายเลยนะคะฝ่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดมาให้เรากินนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ฝากให้เด็กๆ เวลารับประทานข้าวนะคะ รับประทานให้หมดนะคะ อย่ากินทิ้งขว้างนะคะ เพราะว่าบางคนเขายังไม่มีข้าวกินเลยนะคะ เด็กๆ ยังไงคุณครูก็ฝากเด็กๆไว้ด้วยนะ เพราะว่าข้าวมีประโยชน์กับร่างกายของเรามากมายเลยทีเดียวค่ะ วันนี้คุณครูก็มีความรู้มีสาระดีๆ มาฝากเด็กๆแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ